สวัสดีค่ะ Diamond Master ปานจิตมอนโยนะคะ ค่ะ ก็ ห่างหายไปนานเนาะนะคะกี้เป็นคนหนึ่งค่ะที่รู้จักกับ Atomy โดยมีเพื่อนรุ่นพี่ เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรแบบที่อาจารย์ปรัชญาบอกอะค่ะ มาชวนนะคะ จริงๆอะรู้จักมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ รู้จัก Atomy มาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ด้วยความที่ชอบส่องนะคะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเอาแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้ใช้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยของญี่ปุ่น เราก็สงสัยญี่ปุ่นตรงไหนมีแต่ภาษาเกาหลี นะคะ แล้วก็ไป search ดูนะคะคือพี่คนนั้นอ่ะเขามาให้ใช้เพราะเขาเป็นผู้บริโภคเขาใช้ดีแล้วเขาก็อยากให้เราใช้ด้วย เขาไม่ได้จะมาขาย ไม่ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์เลยเลยนะคะเขาแค่เพราะว่าอะไรคะแพ็คหนึ่งมันเยอะเนาะอ่ามันมีตั้งห้ากล่องอ่านะคะแปรงสีฟันแปดด้ามเลยแบ่งให้น้องมาใช้ ปรากฏว่าก็เลยสงสัยมันใช้ดีไป search ดูนะคะเป็นคนชอบชอบ search ชอบส่องนะคะก็เลยรู้จักอ๋อเป็นบริษัท Atomy ถัดจากนั้นประมาณหกเดือนค่ะ รุ่นพี่คนนี้ก็มาหา เขาใช้คำพูดที่ว่ากี้ เรามีเรื่องต้องคุยกัน ถามว่าไปคุยไหมคะ เออนะพอดีว่าเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่ที่สนิทแล้วก็ทำงานจิตอาสาด้วยกันนะคะก็เชื่อก็ไปนั่งคุยพอเขาเล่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 าให้ฟังเราก็ตัดสินใจสมัครค่ะเพราะอะไรคะ ฟรีเสียเงินไหม หรือว่าใครคนไหนเสียมั่ง อ่านะคะไม่มีเนาะไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยนะคะแค่ยื่นบัตรประชาชนไปใบหนึ่งเท่านั้นเองนะคะวันรุ่งขึ้นก็ชวนไปที่ศูนย์การเรียนรู้เป็นไงคะ โดนของค่ะ อืมนะพอโดนของแต่วันนั้นนะคะก็ทำให้ตัดสินใจว่าโอเคนะคะธุธุรกิจนี้สินค้าของเขาดีจริงๆนะคะวันนี้ใครที่เป็นสมาชิกใหม่มั้งคะเพิ่งมาวันแรก นะคะวันนี้ปังกี้อย่าเพิ่งเชื่ออยากให้ทดลองด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้มีใครรู้สึก โอ้ยง่วงนอนจังเลย เออฟังมาเมื่อกี้ฟังอาจารย์ปรัชญาแล้วโอ้ยนี่มาฟังเรื่องสินค้าอีกนะคะ นะคะง่วงเหงาหานอนไหมคะ ไม่นะว่าขายของไม่ได้เลยอ่าง่วงหน่อยสินะคะรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าไหมคะเคยได้ยินเพลงนี้ไหมเธอคือกาแฟในยในตอนเช้า อ่าเพราะอะไรคะ ในกาแฟมันมีอะไรมีคาเฟอีนนะคะตัวคาเฟอีนเนี่ยค่ะทำให้เรารู้สึกกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงใช่ไหมคะมีความคึกคักเนาะแล้วก็มันมีสารตัวหนึ่งเอาอีกแล้วลากเข้าห้องแลบอีกแล้วเจอกี้นะคะมันมีสารตัวหนึ่งในสมองของเราอะค่ะเขาเรียกว่า คาโดซีนเนาะตัวเนี้ยมันดีถ้ามันปล่อยถูกเวลา เนาะมันชอบมาปล่อยตอนเช้าเช้า อ่ามันก็ทำให้เราง่วงเหงาหานอนกลางคืนดันไม่หลับเนี่ยสินะคะกลางกลางเช้าดันดันง่วงนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องหาเครื่องดื่มนะคะหาผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะซึ่ง Atomy ก็มีค่ะนะคะวันนี้กี้ก็จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์วันนี้มาผลิตภัณฑ์ง่ายๆเนาะไม่ลากเข้าห้องแลบละนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กี้เชื่อว่าทุกบ้านอ่านะทุกบ้านต้องมีนะคะก็คือ Atomy Cafe Arabica Coconut นะคะไหนใครติดกาแฟบ้าง โอ้โหนะคะนะนะคนส่วนใหญ่นะคะติดกาแฟเพราะอะไรคะดื่มแล้วมันสดชื่นใช่ไหมคะกระปี้กระเป๋าแต่เชื่อไหมคะว่ากาแฟที่เราดื่มดื่มกันที่เราซื้อกันในท้องตลาดอะ เออมันมาจากไหน เรารู้แหล่งที่มาไหมคะ ไม่รู้เนาะแต่หน้านะคะแต่สำหรับ Atomy Cafe Arabica Coconut เนี่ยค่ะสังเกตชื่อตัวที่สาม Arabica นะคะแปลว่าอะไรคะเขาผลิตจากเมล็ดกาแฟที่เรียกว่าอาราบิก้านะคะในโลกนี้มีกาแฟหลากหลายสายพันธุ์แต่มีสองสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมเรียกว่าเป็น เป็นสายพันธุ์เศรษฐกิจนะคะสายพันธุ์แรกเรียกว่าโรบัสต้าสายพันธุ์ที่สองเรียกว่าอาราบิก้านะคะข้อแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้ต่างกันยังไงคะ โรบัสต้าเนี่ยกี้เล่าเรื่องของโรบัสต้าก่อนเนาะโรบัสต้าเนี่ยจะเป็นเมล็ดกาแฟที่เขาสามารถเพาะปลูกในบริเวณที่มี ระดับสูงกว่าน้ำทะเลประมาณหกร้อยเมตรขึ้นไป แปลว่าอะไรคะไม่ต้องอยู่ในที่สูงสูงอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ องศาคือปลูกในที่ร้อนๆได้นะคะโลกเราตอนนี้ร้อนเยอะไหม มากเนาะนะคะเพราะฉะนั้นสายพันธุ์นี้ค่ะจึงเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกมาก แปลว่าอะไรคะ มี supply มากราคาไม่ดีอ่านะคะราคาไม่แพงเนื่องจากอะไรคะเขาไม่ได้มีกลิ่นที่หอมรสชาติไม่ได้นุ่มนวลนะคะไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่นิยมเอามาใช้ผลิตในกาแฟสำเร็จรูปเพราะว่าราคาถูก ไปดูถูกเขาเนาะราคาไม่แพงนะใช้คำนี้ราคาไม่แพงแล้วก็ปลูกได้ในหลายๆพื้นที่ทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะคะอินเดียอินโดนีเซียแอฟริกาหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยประเทศไทยทางภาคใต้ของประเทศไทยเราก็ปลูกกาแฟกาแฟสายพันธุ์นี้นะคะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะวันนี้เดินเข้าไปในร้านกาแฟ เขาใช้เมล็ดอะไรอ่านะคะสังเกตง่ายๆค่ะถ้าตัวเมล็ดกาแฟค่ะตรงกลางเนาะขีดตรงกลางเป็นเส้นตรงๆเนี่ยเป็นสายพันธุ์โรบัสต้านะคะอ่ะสายพันธุ์อีกอันนึงที่เป็นที่นิยมมากๆนะคะคืออาราบิก้านะคะลักษณะเขาเมล็ดเขาจะเป็นวงรีทีนี้อ่าไปกินกาแฟสังเกตได้แล้วเนาะในโถกาแฟเนี่ยวงรีแล้วก็ตรงขีดตรงกลางค่ะ อ่านะอันนี้เขามีกลิ่นหอมนุ่มนวลเหมือนคุณผู้หญิงเพราะนั้นขีดตรงกลางก็เป็น แอล เอส อ่านะคะ อ่าเป็น แอล เอส อ่านะคะอ่าตัวนี้ค่ะเขาจะมีรสชาติที่นุ่มนวลแล้วก็มีความละมุนกว่าคาเฟคาเฟอีนน้อยกว่านะคะให้คาเฟอีนน้อยกว่า แต่ว่าเป็นกาแฟที่มีความเป็นที่ต้องการของประชากรทั่วโลกค่อนข้างมากนะคะ supply มาก demand น้อยราคาสูงนะคะแล้วก็มักจะนิยมปลูกในประเทศแถบบราซิลนะคะโคลัมเบียเม็กซิโกกัวเตมาลานะคะแหล่งแรกที่เขาพบคือที่เอธิโอเปีย อ่านะคะใครเคยเข้าไปทานร้านกาแฟเนาะพวกคาเฟ่เนาะ อ่าถามเลยค่ะกาแฟนี้มาจากที่ไหนนะคะโอ้ยเอธิโอเปียโคลัมเบียนะคะนู่นนี้นั้นนะคะซึ่ง แหล่งที่เพาะปลูกกาแฟ สายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรขึ้นไป นะคะต้องปลูกในพื้นที่เย็นอุณหภูมิต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ องศาอยู่ในระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศานะคะเพราะนั้นพื้นที่เหล่านี้มีน้อยไหมคะ น้อยน้อยกว่านะคะเพราะนั้นแหล่งที่ปลูกก็น้อยแต่ปริมาณความต้องการมากจึงทำให้มีราคาสูงนะคะด้วยรสชาติที่นุ่มนวลนั่นเองนะคะซึ่ง Atomy Cafe Arabica Coconut ของเราเนี่ยค่ะนะคะใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ อ่ะเดี๋ยว นะคะอ่ะ นอกจากนั้นค่ะนะคะส่วนผสมที่สองนะตอนแรกใช้ตัว ตัวกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีส่วนผสมของโรบัสต้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกาแฟเกรดพรีเมียมเกรดดีนั่นเองนะคะครีมเทียมที่สุที่ผสมค่ะเนาะหลายคนกี้เชื่อว่า ชอบทานกาแฟหวานมันถูกไหมคะอ่าทราบไหมคะว่าครีมเทียมที่ใส่ในอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟเนี่ย เขาใช้ครีมเทียมที่ไม่เป็นผลดีกับร่างกายเราเลย นะคะในครีมเทียมเหล่านั้นจะมีไขมันตัวหนึ่งที่เรียกว่าไขมันทรานส์ตัวนี้ล่ะค่ะเป็นไขมันตัวร้ายที่สร้างปัญหาเรื่องสุขภาพให้กับเรา แต่ใน Atomy Cafe Arabica Coconut นะคะเขาใช้ครีมเทียมมะพร้าวนะคะเป็นครีมเทียมที่สกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะใช้กระบวนการสกัดที่เรียกว่า fully hydrogenated นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ปราศจากไขมันทรานส์นะคะซึ่งให้ความ ความมันนะคะความหอมนะนะคะส่วนผสมเนี่ยมีส่วนผสมของเคซีนแท้เป็นเคซีนตัวเนี้ยเป็นโปรตีนที่ได้จากนมนะคะพอบอกว่าได้จากนมหลายคนฉันแพ้นมอืมเพราะเพราะว่าฉันแพ้น้ำตาลแลคโตสนะคะอ่า นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ปราศจากน้ำตาลแลคโตสอ่าคนที่มีปัญหาเรื่องการบริโภคนมบริโภคอ่า ส่วนผสมที่มีของน้ำตาลแลคโตสอ่ะใครทานนมแล้วท้องเสียบ้าง ทานนมตอนเช้านะคะเป็นเพราะว่าในนมอะค่ะมีน้ำมันน้ำ น้ำตาลแลคโตสตัวนี้แหละค่ะที่ไม่เหมาะกับคนเอเชียเท่าไหร่หลายหลายคนทานนมตอนเช้าแล้วมีปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ปราศจากน้ำตาลแลคโตสแน่นอนนะคะแล้วก็ปราศจากโซเดียมคาซิเนตโซเดียมคาซิเนตเนี่ยค่ะมันเป็น สารที่ได้จากการผลิต ไขมันเทียมนะคะตัวนี้มันจะทำเป็น เป็นสารตัวหนึ่งที่ เป็นเป็นสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ นะคะหลายๆคนที่เกิดภาวะของการแพ้การอักเสบต่างๆของร่างกายอะค่ะบางทีเราไปบริโภคอาหารที่มีโซเดียมคาซิเนเตด นะคะซึ่งตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ค่ะ พอพูดถึงกาแฟเนาะอ่า กระบวนการในการผลิตกว่าจะได้เป็นสารกาแฟออกมานะคะไม่ได้เด็ดมาจากต้นแล้วเอามาให้เราทานเลยนะคะจะต้องมีกระบวนการตั้งแต่เก็บเชอร์รี่อ่าเขาเรียกเชอร์รี่กาแฟเป็นผลนะคะจะเป็นสีเหลืองหรือสีแดงขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะจากนั้นก็จะต้องมาผ่านกระบวนการเรียกว่าสกัดเพื่อให้ได้สารกาแฟอ่าเหมือนข้าวสารนะคะนะคะพอได้สารกาแฟตัวนี้ถึงจะพามาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการคั่วซึ่งขั้นตอนตรงนี้ค่ะก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพดีหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นในการคั่วก็มีหลากหลายนะคะมีตั้งแต่คั่วอ่อนคั่วกลางจนถึงคั่วเข้มนะคะ กี้ค่ะเคยไปเรียนหลักสูตรการทำกาแฟตั้งแต่ปลูกจนออกมาเป็นแก้ว ที่เชียงรายมาแล้ว นะคะสมัยนั้นเคยทำร้านธุรกิจร้าน เบเกอรี่ก็ร้านกาแฟนะคะกระบวนการของการคั่วเนี่ยค่ะมีส่วนสำคัญนะคะเพราะว่า กาแฟคั่วเข้มเหมาะกับคนไทย เพราะอะไรทราบไหมคะ อาหารไทยเป็นไงคะ รสจัดใช่ไหมคะ มีความเข้มมีรสจัดนะคะใช้วัตถุดิบหลากหลายนะคะใช้สมุนไพรหลากหลายนะมีทั้งพริกมีทั้งเครื่องแกงต่างๆเพราะนั้นกาแฟที่จะถูกปากคนไทยส่วนใหญ่นะคะมักจะเป็นกาแฟคั่วเข้มซึ่ง Atomy Cafe Arabica Coconut ค่ะก็ใช้กาแฟคั่วเข้มเรียกว่า Dark Roast นะคะจึงให้ รสชาติของกาแฟที่หวานมันเข้มนะคะกำลังดีนะคะ เคล็ดลับในการชงไม่ยากเลยค่ะนะคะมาในรูปแบบของซองอ่าใครเคยซื้อกาแฟแบบขวดหรือแบบซองนะคะเปิดมาโอ้โห มันติดกันเป็นก้อนแล้วอะนะคะอันนี้ไม่มีปัญหาค่ะเป็นลักษณะซองนะคะฉีกซองนะคะเติมน้ำร้อนลงไปประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะคนให้ละลายละลายง่ายมากนะคะแล้วพร้อมดื่มนะคะตื่นเช้ามาสดชื่นได้เลยนะคะทีนี้นะคะ ห สำหรับตัวนี้ค่ะนะคะเมื่อกี้อาจารย์ปรัชญาแจ้งไปแล้วนะคะโรงงานชื่อว่า เอ บี ซี Innovation นะคะเป็นโรงงานที่มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ จี เอส จี เอส ของประเทศไทยนะคะปรบมือให้กับประเทศไทยหน่อย นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะกาแฟที่มีคุณภาพดีนะคะที่ขายบนแพลตฟอร์ม Atomy ประเทศไทยของเรานะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยทุกทุกคนนะคะเพราะมี เครื่องหมายรับรองฮาลาลนะคะพี่น้องชาวมุสลิมรับประทานได้นะคะ ราคาค่ะโอ้กี้บอกเลยว่าราคา absolute quality absolute price จริงๆวันนี้กี้ไม่พูดราคาปลีกเนาะทุกคนเป็นสมาชิกกันหมดใครยังไม่เป็น อ่าใครยังไม่เป็นสมาชิกไม่มีอ่านะคะวันนี้ราคาปลีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะมาหนึ่งกล่องจัดเต็มสองร้อยซองนะคะสำหรับหนึ่งครอบครัวกี้มั่นใจว่า อ่าเรียกว่าอะไรหนึ่งกล่องหนึ่งเดือนอยู่อยู่แน่ๆนะคะตกแล้วประมาณห้าบาทห้าสิบนะคะต่อซองถามว่าวันนี้คุ้มไหมคะ คุ้มเนาะกับกาแฟร้านข้างล่างอ่าขอแตะคนนิดนึงนะคะต่างกันไหม อันนี้ห้าบาทห้าสิบอันนั้น ไม่บอกนะคะ เป็นสามตัวเนาะเลขสามตัวค่ะถัดไปค่ะสำหรับคนหลายคนบอกว่ากี้พี่มีปัญหาเป็นเบาหวาน หมอให้ควบคุมน้ำตาลไม่ต้องห่วงค่ะเรามีกาแฟอีกตัวหนึ่งค่ะ Atomy Cafe Arabica Americano อ่าอเมริกาบอก no Atomy บอก yes นะนะคะอ่านะคะตัวนี้ค่ะเป็นกาแฟ อาราบิก้านะคะที่ใช้กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้กระบวนการสกัดแบบ freeze dry นะคะนั่นคือใช้ ขั้นตอนที่ทำให้กระบวนการสกัดกาแฟเป็นเกล็ดกาแฟเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมนะคะด้วยกรรมวิธี freeze dry ที่ โดยใช้การสกัดโดยการ ใช้น้ำนะคะสกัดออกมาเป็นน้ำกาแฟ แล้วก็ทำให้แข็งตัวอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเขาทำให้ได้คุณภาพของกาแฟเหมือนกับเรารับประทานกาแฟสดเหมือนออกจากเครื่องเอสเพรสโซ่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่กี้เล่าไปแล้วนะคะในรูปแบบหนึ่งซองเนี่ยค่ะเป็นซองเหมือนกันนะคะหนึ่งซองมีปริมาณสองกรัมแล้วก็หนึ่งกล่องมีแปดสิบซอง นะคะตัวนี้ค่ะสามารถชงได้ทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็นอ่านะคะตอนนี้เป็นไงคะอากาศบ้านเรา ร้อนเหลือเกินนะคะกี้มีเทคนิคในการชงกาแฟนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนๆ จะชงกาแฟใส่น้ำเย็น แล้วเติมน้ำแข็งเปล่าๆ ก็บางทีมันก็ไม่สดชื่นเนาะ มีอีกวิธีค่ะ ผสมกับน้ำส้มก็ได้ อ่าใครเคยทานไหมคะ น่านะคะ กาแฟใส่น้ำส้ม กาแฟใส่น้ำมะพร้าวอ่านะคะ หรือนะคะน้ำมะนาวน้ำผึ้ง อ่านะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนี่ค่ะ กี้ก็เป็นคอกาแฟเหมือนกันนะคะ ทั้งสามอย่างนี้บอกว่าชิมมาหมดแล้วทำหมดแล้วนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ ซึ่งตัว Atomy Cafe Arabica Americano เนี่ยค่ะ สามารถนำไปชงเป็นเครื่องดื่มนะคะคลายร้อนแล้วก็ทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้นะคะ แล้วก็ระดับการคั่วของเมล็ดกาแฟก็ใช้ระดับการคั่วแบบคั่วเข้มแบบ dark roast เหมือนกันนะคะ วิธีการชงก็คืออ่ะฉีกซองนะคะมาเป็นซองไม่ต้องขูดขูดในขวดแล้วเนาะอ่านะคะฉีกซองเติมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้ค่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้ละลายนะคะแล้วก็นำไปผสมกับน้ำส้มอ่าหรือน้ำมะพร้าวเพิ่มความสดชื่นนะคะน้ำผลไม้ต่างๆเพิ่มความสดชื่นนะคะได้เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มอ่าสำหรับคลายร้อนในฤดูร้อนของบ้านเราในตอนนี้เองนะคะแล้วก็นะคะโรงงานที่ผลิตก็ได้มาตรฐานนะคะโรงงาน เอ บี ซี อ่า Food Innovation นะคะซึ่งเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี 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 เอช เอ ซี ซี พี นะคะและเป็นโรงงานที่ผลิตนะอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีเครื่องหมายรับรองฮาลาลนะคะหลายนะคะหลายคนบอกว่าแล้วราคาคะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทมี แปดสิบซองตกซองประมาณ ห้า บาท นะคะนะกลับได้ความสดชื่นนะคะได้สินค้าคุณภาพดีที่สำคัญมี พี วี ใครไม่ชอบ พี วี มั่ง อ๋อนะเราชอบตัวนี้ พี วี นะคะ สามพันห้าร้อย พี วี อ่ะหลายคนบอกคุณกี้คะดื่มชาดื่มกาแฟไม่เป็นอ๋อนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ Atomy มีตัวเลือกค่ะนะคะ Atomy ผูเอ๋อทีนะคะเป็นชาผูเอ๋อนะคะเป็นชาผงสำเร็จรูปแล้วชาผูเอ๋อคืออะไรคะ นะคะชาผูเอ๋อจัดเป็นชาจีนคุณภาพพรีเมียมนะคะกี้มีรุ่นพี่ที่บอกอะค่ะที่เล่าให้ฟังว่าเขาเอาเอาแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้กี้นะคะพี่คนนี้ทานชาผูเอ๋อเป็นประจำนะคะวันที่กี้เอาสินค้าตัวนี้ไปแนะนำเธอซื้อเลยนะคะเนื่องจากว่าอะไรคะเธอไปเมืองจีนมาแล้วเล่าให้ฟังค่ะ ซื้อชาผูเอ๋อที่เรียกว่า tea cake มาหนึ่งแผ่น ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะทุกวันนี้แผ่นนั้นยังเก็บไว้เลย ไม่กล้ากิน เพราะว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะนะมาดูกันค่ะซึ่งตัวชาผู่เอ๋อเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอยู่ในบันทึกบทความทางการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นชาโปรดของสนมของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถังที่เรียกว่าหยางกุ้ยเฟยนะคะเป็นหนึ่งในสี่สาวงามที่เป็นสาวงามที่สุดของของชาวจีนนะคะแล้วก็เป็นชาโปรดของซูสีไทเฮานะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเป็นชาที่ถือว่าเป็นชาที่อยู่ในเส้นทางการค้าที่แก่เก่าแก่ที่สุดก็คือเอ่อ เอ่อแล้วก็เป็นหนึ่งในสิบของชาจีนที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ชื่อนะคะชื่อผู่เอ๋อนะคะมาจากชื่อของเมืองในมณฑลยูนานของประเทศจีนอ่ะแล้วใบชาที่ใช้นะคะใช้เป็นชาพันธุ์อัดสำนะคะเป็นผ่านกระบวนการหมักในมณฑลยูนานนะคะ ซึ่งในส่วนประกอบหลักๆของชาผู่เอ๋อนอกจากมีเรื่อง tea polyphenol นะคะตัวเนี้ยนะคะเป็นสารสำคัญที่อยู่ในชานะคะเป็นสารที่ทำให้เกิดความฝาด แต่ในขณะเดียวกันค่ะเมื่อดื่มก็ให้ความสดชื่นนะคะอีกส่วนอันนึงก็คือเรื่องของกรดแกลลิกนะคะซึ่งตัวกรดแกลลิกเนี่ยค่ะเขาเป็นส่วนประกอบอ่าเป็นส่วนประกอบของแคทิซินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะสารตัวนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่เขาช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกายนะคะกี้เคยดูรายการของดอกเตอร์ออส อ่าใครเคยดู รู้จักไหมคะดรออสเนี่ยค่ะเป็นรายการที่คุณหมอชื่อดรออสเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกอะไรเรื่องของการดูแลร่างกายเรื่องของ สารอาหารต่างๆประโยชน์ของอาหารต่างๆนะคะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะพอดีเปิดไปเจอรายการเนี้ยนะคะพูดถึงชาผู่เอ๋อนะคะดรออสบอกว่าในบรรดาชาทั้งหมดชาผู่เอ๋อเป็นชาที่เขาพบว่าสามารถลดขนาดของเซลล์ไขมันลงได้ นะคะแล้วก็แนะนำให้ดื่มในตอนเช้านะคะจะได้เอ่อเขาเรียกว่าจะทำให้ตัวของ gallic acid เนี่ยค่ะทำงานได้ดีมากๆนะคะทีนี้กระบวนการสกัดชาผู่เอ๋อนะคะของเราไม่ได้มาเป็นแผ่นไม่ได้มาเป็นใบชานะคะเรามาอยู่ในรูปแบบซองนะคะก็เริ่มจากการเก็บใบชาค่ะเก็บแล้วก็นำมาตากตากเสร็จก็นำไปหมัก นะคะหมักนะคะเมื่อได้เป็นทีเค้กแล้วค่ะก็ไปผ่านกระบวนการสกัดเพื่อให้ได้น้ำชาเข้มข้นนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทำให้เป็นผงนะคะซึ่งตัวผงเนี่ยแหละค่ะก็มาบรรจุอยู่ในซอง นะคะซึ่งในหนึ่งซองนั้นจะประกอบด้วยสารสกัดจากชาผู่เอ๋อ หนึ่งพัน มิลลิกรัม นะคะก็คือหนึ่งกรัมนั่นเองนะคะซึ่งนะคะสามารถที่จะผสมได้ทั้งน้ำร้อนน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะกี้แนะนำค่ะให้ผสมในน้ำอุ่นๆนะคะจะได้เอ่อเขาเรียกประโยชน์มากกว่านะคะหรือบางคนเนาะก็ผสมไปในขวดน้ำนะคะแล้วก็ดื่มได้ทั้งวันอ่ะแต่มีข้อแม้ค่ะใครที่ เขาเรียก sensitive กับคาเฟอีนนะคะแนะนำว่าอย่าดื่มเกินบ่ายสองโมงนะคะกี้เป็นคนหนึ่งค่ะที่ sensitive กับคาเฟอีนคือเวลาที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีปริมาณคาเฟอีนเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายไปหน่อยจะเกิดแล้วก็ดื่มตอนท้องว่างนะคะจะเกิดอาการใจสั่นมือสั่น นะคะซึ่งเมื่อก่อนน่ะไม่ทราบนะคะจนกระทั่งมาศึกษาข้อมูลพวกนี้อ๋อคาเฟอีนมันกระตุ้นการทำงานของหัวใจมันไปกระตุ้นตับนะคะมันเป็นมันมีประโยชน์นะคะแต่ในขณะเดียวกันคนที่ sensitive กับสารพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะแนะนำไม่ควรดื่มเกินบ่ายสองนะคะอ่ะหรือใครที่ จัดมาเลยนะคะคาเฟอีนชากาแฟไม่หวั่นนะคะดื่มได้ทั้งวันนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีงานวิจัยค่ะนะคะมี คุณหมออ่านะคะที่ฝรั่งเศสเอาชาผู่เอ๋อให้คนไข้ดื่มวันละสามชามพบว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นชาที่นะคะนอกจากเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นแล้วยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะซึ่ง คนที่ ควรระวังก็คนที่เขาเรียกว่ามีอาการแพ้อย่างที่บอกกี้บอกนะคะอย่าง มีเขาเรียก caffeine sensitive นะคะเหมือนเหมือนที่กี้เป็นนะคะหรือว่าคนที่ต้องการดื่มในระหว่างตั้งครรภ์นี้ให้ลองปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้มีส่วนประกอบของคาเฟอีนเพราะนั้นคนที่ sense กับคาเฟอีนง่ายๆก็ระวังเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ถ้าผลิตภัณฑ์หมดอายุกรุณาทิ้งนะคะอย่าเสียดายกี้เชื่อว่าพอซื้อไปมันไม่หมดอายุหรอกทุกคนก็จะทานและก็ทานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารเนาะ ดื่มชาก็ช่วยลดอาการจุกเสียดได้จากมื้อหนักๆนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยชาตัวนี้ก็ช่วยได้หรือคนที่ต้องการปรับสมดุลของร่างกายนะคะชาผู่เอ๋อก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะมาดูในเรื่องของราคากันค่ะราคาปลีกราคาสมาชิกอ่าขอโทษค่ะราคาสมาชิกเก้าร้อยแปดสิบบาท สามสิบ ซอง ตกซอง สามสิบ กว่าบาทนะคะสำหรับกี้ว่ามันคุ้มมากๆนะคะกับที่จะต้องไปซื้อทีเค้กชาผูเอ๋อกิโลละหมื่นกว่าบาทนะคะกับหนึ่งกล่อง สามสิบ ซอง เก้าร้อยแปดสิบ บาท คุ้มนะคะยิ่งกว่าคุ้มและที่สำคัญได้สารสกัดจากชาผูเอ๋ออย่างเข้มข้นนะคะวันนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานำเสมอนะคะ Atomy Potato Cup Ramen อ่ะใครรอผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างอ่านะคะกี้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่รอคอยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ หลายครั้งที่ มันเร่งรีบอะนะคะในอาชีพของกี้เนาะกี้ทำงานสายท่องเที่ยวพูดจริงบางครั้งมันเร่งรีบมันไม่มีเวลาทานข้าวได้ตัวนี้ไปอ๋ออยู่เลยนะคะมาดูกันนะในส่วนประกอบของอ่าตัวนี้นะคะเขาบอกเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะนั้นใครทานมังสวิรัติสาย สายมังสวิรัติสายเจนะคะสายวีวีแกนวีแกนได้นะคะอ่านะคะวีแกนได้เนี่ยมีปริมาณจากผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเส้นทำมาจากอะไรคะทำมาจากมันฝรั่งแล้วก็ข้าวสาลีที่ผลิตในเกาหลีปลูกในเกาหลีนะคะอันนี้นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีผักอบแห้งจากประเทศเกาหลีนะคะทำให้น้ำซุปนั้นมีความกลมกล่อมสดชื่นประกอบด้วยทั้งเห็ดหอมต้นหอมแครอทแล้วก็สาหร่ายเนาะสาหร่ายเกาหลีเขาขึ้นชื่อเรื่องของสาหร่ายนะคะตัวนี้มีสาหร่ายด้วยนะคะแล้วก็มีผงนะคะผงซุปนะคะซึ่งประกอบด้วยพริกป่นนะนะคะจะบอกว่าแซ่บค่ะนะคะ ตัวนี้แซ่บและที่สำคัญหลายคนบอกอืมมันเป็น ราเมงมันเป็นบะหมี่สำเร็จรูปมันจะให้คุณค่าสารอาหารตัวนี้นะคะมีไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมนะคะซึ่งค่าเมื่อเทียบอะค่ะเท่ากับ ผักกาดหอมหนึ่งต้นนะ ใครทานใครชอบทานพวก สาคูไส้หมูนะคะกี้เชื่อว่าทานผักกาดหอมไม่ถึงต้นน่ะแต่ในบะหมี่ถ้วยเนี่ยเท่ากับเราได้ปริมาณเส้นใยอาหารถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมเท่ากับกิน ทานผักกาดหอมหนึ่งต้นเลยทีเดียวนะคะกระบวนการผลิตถูกสุขลักษณะแน่นอนนะคะโรงงานที่ผลิตได้มาตรฐานนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะกี้จะมีวิดีโอนะคะลองไปดูกันค่ะกระบวนการผลิตเพื่อที่จะได้ได้บะหมี่ที่ ขอบอกว่าเปิดฝามามันก็หอมชื่นใจนะคะยั่วยวนเหลือเกินนะคะแล้วก็วิธีปรุงค่ะง่ายๆค่ะ นะคะหยิบมาหนึ่งถ้วยฉีกที่ฝาเปิดออกอย่าเปิดทั้งหมดนะคะแล้วก็เติมใส่ผงซุปผงผักลงไปนะคะแล้วก็เติมน้ำร้อนอ่าจนถึงขีดที่กำหนดเลยกว่านั้นเดี๋ยวรสชาติไม่เข้มข้นนะคะมันต้องอยู่ปริมาณนั้น อ่าพี่สาย <laughs> ซื้อแล้วนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ สี่ นาทีนะคะโซยเลยค่ะนะคะ เปิดฝามาแล้วรับประทานได้เลยนะคะนะคะ ในหนึ่งกล่องนะคะนะคะมีถึง สิบแปด ถ้วยนะทั่วถึงนะคะ ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทตก สี่สิบ กว่าบาทเนาะนะประมาณเกือบเกือบห้าสิบ บาทนะคะ และที่สำคัญถ้วยใหญ่ให้เยอะกี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะต้องแบ่งทานสองคนแน่ๆสำหรับหนึ่งถ้วยนะคะ หรือวันไหนหิวจัดๆหนึ่งถ้วยนี่ก็อิ่มหนึ่งมื้อแน่นอนนะคะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในวันนี้ที่กี้นำมาแชร์นะคะ กี้เชื่อว่าหลายท่านก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หลายท่านซื้อใช้อยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้ถ้ามี พี วี เกิดขึ้น และนำรายได้มาให้ท่านนะคะ ตัดสินใจเถอะค่ะ ธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ใครเข้ามาก็หลงรักและไม่มีวันจากไป ขอบคุณค่ะ